สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greeny Channel ก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากชื่อช่อง Greeny Channel ก็กลายเป็นชื่อบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้านะคะ เอ่อก็เป็นแม่หมอคนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ชื่อช่องเอ่อเราจะคุยถึงดาวศุกร์ย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชค ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลต่อสี่ลัคนาราศีต่อไปนี้ ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุนหรือเมถุน และก็ราศีกรกฎ ดาวพระศุกร์นั้นนะคะเป็นดาวที่ครองราศีตุลธาตุลม เพศหญิง หมายถึงคนที่ทำงานในวัง ผู้ขายเครื่องประดับและของหอม เป็นอาจารย์ศิลปะและดนตรี เป็นนักแสดง เป็นคนทำงานธนาคาร เป็นช่างตัดเสื้อเป็นสถานที่รื่นรมต่างๆ เช่นร้านอาหาร ถ้าเป็นคนก็เป็นรูปร่างขาวท้วม เท้าเล็ก หน้าแป้น ชอบรื่นเริง เป็นนักรัก มองโลกในแง่ดี ชอบศิลปะและการบันเทิง แต่งตัวดี มีความศิลปะในตัวเอง มีฐานะทางการเงินนะคะ นั่นก็หมายถึงของ ดวงดาวดาวศุกร์นั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสามจุดห้าเอ็ด นาฬิกาได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วก็เราจะคุยถึงลัคนาราศีเมษกันเลยนะคะ ลัคนาราศีเมษนั้นมีดาวตัวตนเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ มิถุนายนนั้น ก็ได้สถิตอยู่ในราศีกรกฎแล้วนะคะ แต่ได้ตำแหน่งนิดนิดนั้นหมายถึงต่ำหรือเสื่อมไร้ค่าไร้อิทธิพล ไม่มีอำนาจไม่มีบารมีไร้ซึ่งอิทธิพลไม่มีชื่อเสียง จนกระทั่งดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เวลา ยี่สิบสามจุดห้าเอ็ด นาฬิกาได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่มิตรกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพระศุกร์จะมาช่วยชาวลัคนาราศีเมษตัวตนให้มีความกระเตื้องในเรื่องของการขยันขันแข็ง ในเรื่องของความกระตือรือร้น ในเรื่องของการมีพลังเกิดขึ้น ดาวพระศุกร์ของชาวลัคนาราศีเมษนั้นหมายถึงดาวกระดุมพระ การเงินรายได้ และก็ปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของจังหวะ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีเมษก็จะมีเรื่องของความรัก มีเรื่องของการเงินมาแบบง่ายๆสบายๆ โดยไม่ต้องขนขวาย เพราะว่าตำแหน่งราชาโชคนั้นก็เป็นตำแหน่งที่ เป็นที่สบายๆง่ายๆโดยที่ไม่ต้องขวนขวายอะไรราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะและอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้หนึ่งเดือนเต็มก็จะมีเงินมีทองไหลมาเทมามีความรักคนรักก็จะมีความสุขเกิดขึ้นคนที่ไม่มีคู่ก็จะเจอคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะคะนั่นก็คือชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองนะคะ แต่ดาวพระศุกร์นั้นย้ายมาสู่ราศีกรกฎในภพพันธุพันธุหมายถึงทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์หรือสำนักงานการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างหรืออาจจะทำงานในบ้านเรือนก็ได้ด้วยเพราะว่าเล็งอยู่กับดาว ราศีมังกรซึ่งเป็นภพกรรมะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการทำงานก่อเกิดเรื่องของการเงินได้มาแบบง่ายๆสบายๆเกี่ยวกับที่ดินทรัพย์สินสินดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนหรือจะมีครอบครัวที่มีความสุขเกิดขึ้นแล้วอาจจะมีรายจ่ายมากด้วยเช่นกันเพราะว่าอยู่ร่วมเรือนกับดาว อังคารซึ่งดาวอังคารนั้นเป็นสองภพเรือนตัวตนตนุรักษ์และก็เป็นเรือนมรณะอีกเรือนหนึ่งมรณะหมายถึงความเจ็บป่วยความเดินทางบ่อยๆการที่มีรายจ่ายเยอะๆชาวลัคนาราศี เมษนั้นอาจจะมีเงินมีทองมามากมายอาจจะมีครอบครัวที่มีความสุขและแต่ก็อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายเกิดขึ้นมากด้วยเช่นกันการงานจะก่อเกิดซึ่งการเงินให้กับชาวลัคนาราศีเมษมีโชคมีลาภเพราะว่าการงานช่วงจังหวะนี้ก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในภพลาภะ ก็จะทำให้ มีเรื่องของการเงินที่ดีเกิดขึ้นอาจจะเป็นการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังเพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็เป็นภพสุภะแล้วก็วินาศนะอยู่ใน ราศีเมษทับตัวทับตนอยู่แล้วก็เล็งอยู่กับปัตตานีคู่ครองคนรักคนรักก็อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลมาจากการที่อยู่ห่างกันแล้วก็จะพบเจอกันในช่วงจังหวะนี้แบบมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาแบบง่ายๆสบายๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวพระศุกร์ก็คือตัวตนตนุลักษ์และก็อริปัญหาอุปสรรคเข้าสู่ราศีกรกฎในภพศาสตร์ช้าการติดต่อสื่อสารพี่น้องเพื่อนฝูงการทำธุรกิจการพูดจาเจรจาการพูดคุยเล็งอยู่กับภพสุภะความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง เมื่อมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารซึ่งเป็นภพวินาศนะซึ่งมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมแต่ได้ตำแหน่งนิดหมายถึงเสื่อม ต่ำน้อยด้อยค่าไร้ อิทธิพลไร้ชื่อเสียงในเรื่องของวินาศนะนั้นอาจจะไม่ค่อยมีความที่ มากมายมีความเดือดร้อนก็นิดๆหน่อยๆเพราะว่ามีตำแหน่งเสื่อมมีตำแหน่งของนิดหมายถึงน้อยด้อยค่าแล้วก็ ทำให้ในเรื่องของ ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งเป็นดาวพระศุกร์แล้วก็เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคเข้ามาอยู่ในเรือนสัตชะ การติดต่อสื่อสารในโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่าง ก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมาเนื่องจากว่าตัวตนก็เข้ามาสู่เรือนสัตชะได้ตำแหน่งราชาโชคตัวเองจะเข้ามาช่วยใน ทำให้การพูดจาเจรจาการทำธุรกิจ การที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะ ตัวเองได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองได้มาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายการพูดจาเจรจาการติดต่อสื่อสารในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการพูดจาเจรจาก็อาจจะได้มาง่ายๆสบายๆแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะซึ่งอีกภพเรือนของดาวพระศุกร์นั้นก็เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินเพราะฉะนั้นก็อาจจะมาพร้อมด้วยปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดาวสามซึ่งอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระศุกร์คู่นี้เป็นคู่มิตรด้วยดาวสามนั้นดาวอังคารก็คือภพวินาศนะและก็เป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรักก็อาจจะเจอเจอคนรักจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรือคนละเชื้อชาติศาสนาหรือเป็นคนที่เป็นคนมีตำหนิผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วหรือ อาจจะมีลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพวินาศนะและก็เป็นภพปุตตะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพกดุมภะรายได้การเงินเล็งอยู่กับภพมรณะ ดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์ตอนนี้ก็เข้าสู่ราศีกุมในภพสุภะความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะตั้งแต่ตอนที่สามสิบ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปจนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะก่อเกิดเรื่องของการเงินเรื่องของรายจ่ายเรื่องของความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองในเรื่องของการทำงานที่ริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรืออยู่เบื้องหลังหรือคอย support หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสียหาย เช่นโรงซ่อมรถโรงซ่อมไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามแต่หรือเป็นการ renovate บ้านหลังเก่าๆให้เป็นบ้านหลังใหม่แล้วก็จะก่อเกิดได้แบบการเงินมาอย่างง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายเพราะว่าดาวพระศุกร์แล้วก็ เข้าสู่ราศีกรกฎในภพการเงินรายได้ได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารซึ่งเป็นภพลาภะและก็เป็นภพอริปัญหาอุปสรรคมาอยู่ร่วมเรือนกันจนถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งดาวอังคารนั้นมาตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วและอยู่จนถึงสามสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพอวันที่สามสิบพฤษภาคมดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันก็จะมีเรื่องของการที่จะช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินได้ลาภผลได้การเงินเกิดขึ้นแบบ มากมายเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้แต่รายจ่ายก็เยอะตามมาด้วยนะคะและก็มักจะมีปัญหาอุปสรรคตามมาด้วยเช่นกันเพราะว่าอาจจะ มีเรื่องของความเดือดร้อนเพราะว่าดาวพระศุกร์อีกภพเรือนก็คือวินาศนะและก็ดาวอังคารอีกภพเรือนคืออริปัญหาอุปสรรคแต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่ก็จะก่อเกิดขึ้นพบรักกับคนที่มี ความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาหรือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรืออาจจะมีลักษณะการปิดบังซ่อนเร้นหรืออาจจะมีการทำธุรกิจในเรื่องของการเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลได้มาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายก็ได้นะคะในช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่สามสิบพฤษภาคมจนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ส่วนลัคนาราศีกรกฎนั้น ดาวพระศุกร์ก็เป็นภพลาภะและก็เป็นภพพันธุนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎทับตัวทับตนนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ตำแหน่งราชาโชคและอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารซึ่งเป็นภพกัมมะแล้วก็เป็นภพปุตตะ ซึ่งดาวอังคารนั้นได้ย้ายมาสู่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเช่นกันแต่ได้ตำแหน่งนิดหมายถึงเสื่อมต่ำน้อยด้อยค่าไร้อิทธิพลไร้ชื่อเสียงแต่พอดาวพระศุกร์ซึ่งย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎเช่นกันในวันที่สามสิบแต่ได้ตำแหน่งราชาโชคก็มาช่วยให้การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็การริเริ่มอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่จะก่อเกิดความเข้มแข็งเกิดขึ้นจะได้พบรักกับคนที่มีความจริงจังจริงใจให้แล้วก็จะเป็นลักษณะของได้มาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขนขวายราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานในเรื่องของตัวตนในเรื่องของครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆหรือการเสี่ยงโชคได้มาซึ่งลาภผลได้มาแบบง่ายๆสบายๆการงานก็ มีการกระเตื้องขึ้น มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอะไรที่ดีมากในช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป หนึ่ง เดือนเต็ม ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน มีแต่ความโชคดีมีความสุข มีเงินมีทอง มีทรัพย์สมบัติ มีความรักที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิต สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ